สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนเนาะ สู่ผู้ติดตาม เอฟซี ผู้ติดตามลาวพัฒนา สู่คู่สู่คน ลาวพัฒนา มื้อวานวันที่ 6 ก็หลุดเนาะพี่น้อง หลุดอีกแล้ว หลุดหมดจุโต เอาใหม่พี่น้องเนาะ แก้มือใหม่ เคยเข้ารอบก่อนก็ได้ <coughs> เลขวินเลขตั้งหลัก รอบนี้หลุดแล้วพี่น้อง เลขวินเข้ามาหน่อยโตโพด อย่างน้อยก็เข้าเจ็ดโตแปดโต พอได้ยืนได้อยู่พี่น้อง พอได้พี่น้องได้จับอยู่ ต่อไปก็สิเอาเข้าบ่เกินอยู่ประมาณ 7 8 นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ 5 นี่บ่เข้ามาดอก มันบ่เข้าหมด คัดออก คันคัดโตบ่มันเข้ามา โตมันออกมา ออกไปซะ คัดออกไป ผลคัดอันโตมันออกซ้ำไหม คัด 9 กับ 6 กับ 7 ออกไปจังได <laughs> มันมีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหังเอาออก กะอย่ามันดอกเนาะ มันพลาดกับปู่เอง บ่ได้พลาดกับผู้ติดตาม ปู่เอาออกไป จัดออกไปเอง บัดนี้เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอแก้มือซะเนาะ ของลาวพัฒนา มื้อวันที่ 6 เอาเข้าห้าโต บ่สมบูรณ์พี่น้อง เอาเข้า 6 7 8 นี่สมบูรณ์ วินติดได้ทั้งสามโตพุ้นล่ะพี่น้อง คันเอาเข้าไปอีก บัดนี้เอาเข้าเต็มเลยเด้อพี่น้อง เข้ามาจักโตก็เอาเข้าเท่านั้น แต่ว่าบ่ถึง 10 แน่นอน อยู่ 7 อยู่ 8 อยู่ 6 6 ก็ยังเข้าบ่หมดจุโตอยู่ เลขเคียงยังบ่เข้าหมดจุโตอยู่ 7 นี่พอดี 8 เกิน เอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วกะติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ เลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะ ธรรมดาล่ะพี่น้อง เลขมันมีเข้ามีหลุด กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังติดตาม 16 พารวยแชนแนลอยู่ บ่มีแล้ว ออกมาแล้ว ออกจากรายการแล้วพี่น้อง ยุติแล้ว ให้ติดตามตาขุนพารวย ผู้ใดเคยติดตาม 16 พารวยแชนแนลก็ออกมาซะ ผู้ใดฮู้จักก่อนก็บอกหมู่บอกพวกเด้อว่าปู่ขุนออกมาอยู่ตาขุนพารวยแล้วพี่น้อง บ่มีแล้ว 16 พารวยแชนแนล เอาออกแล้ว ปิดแล้วช่องนั้นพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก่อนสิเบิ่งกะ ของวันที่ 6 ก็ทบทวนให้ฟังก่อนเนาะ มันหลุดได้จังใด มันบ่เข้าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เลขตัวใดมันมีบ่มี มันมีหนึ่งตัวเดียวพี่น้อง พอได้เบิ่งอยู่ บ่แม่นหลุดหมด มันมีเลขตั้งหลักมีหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าหั่นวินไปแล้วก็บ่เข้าดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคู่หนึ่ง มันบ่มี 6 กับ 7 กับ 9 ถ้ามีจักตัวหนึ่งเข้ามาก็อาจสิได้อยู่ 19 เนาะ มี 9 เข้ามาก็สิได้อยู่ มื้อนี้ก็มา พี่น้องก็มาเบิ่งว่ามันสิมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ของตัวเก่าก็มี วันที่ 6 ก็มี เลขวินเลขตั้งหลักก็มี 0 1 3 4 5 เลขวิ่งรูดก็ 0 0 4 จับคู่ก็ 01 04 0 3 1 3 4 4 1 4 5 สามตัวก็มี 0 3 4 3 4 1 4 1 0 4 หลุดหมดพี่น้อง เอา บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ แปลว่าตัวหยัง ตัวบวกตัวลบอีหยังกะบ่เว้าละ เว้าซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ มาแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันที่ 9 วันจันทร์ก็รวยกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ ที่วันจันทร์ วันจันทร์ก็มาแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ ขอแก้มือ เอาว่า วันที่ 9 ตุลาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิจัดก็เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักกันเนาะ เลขวินกันเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่วินก็พี่น้องก็สิบ่จับกันนะ คันเอาจับคู่ไปเลยพี่น้องก็จับวินบ่ได้ ให้พี่น้องเอาไปจับเองก็มี ผู้เพิ่นว่าจักโตก็เอาเข้ามาโลด ปู่จับเอง ให้จับวินนำแน่ เพิ่นก็บอกมาก็มีนั่นนะ เลขจับวินก็มี 0 0 1 2 4 4 7 8 9 ของลาวมักสิไปตัวเก่าเนาะ เลขสิมานำความเก่าอยู่ ยืนอยู่สองรอบแล้วพี่น้อง สองสามรอบแล้ว บ่หนีจากเก่าปานใด วนเวียนอยู่แหละ เลขตัวเก่า ตามมันอยู่นี่ล่ะ คันมันเข้ามาก็จัดเข้าไปเลย ตัวเก่าก็จัดพี่น้องบาดนี้ ได้เจ็ดโตพี่น้อง เต็มวันพอดี เลขวิ่ง เลขรูด เลขตั้งหลักอะ เลข <clears throat> วิ่งพี่น้อง วิ่งรูดก็เอาวิ่งลงก่อน วิ่งลงก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง เลขรูดนะพี่น้อง วิ่ง 9 7 รอบนี้คือสิบ่ผิดดอกติเนาะ รอบนี้การันตีได้อยู่พี่น้อง นั่งคัดคักอยู่ พิจารณาโดน เลขวิ่งรูด 9 รูด 7 รูด 9 รูด 7 รูด 9 รูด 7 จับคู่ 0 07 17 17 17 78 78 78 78 7 74 74 92 92 92 97 เลขกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ตัวกันก็มีเด้อ มีตัวกันให้คู่หนึ่งเป็นตัวกัน เขียนกันไว้ก่อน คู่หนึ่งกัน ตัวกันเด้อพี่น้อง นี่ตัวกัน กัน 99 เลขสามตัว 917 917 917 197 197 917 197 เบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์แอดไลน์นั่นล่ะ เบอร์ไลน์ก็มี ไผมีไลน์ก็โทรมาเบิ่ง มาถามเบิ่งว่าเป็นจั่งใด อย่าว่าถามเลข อย่ามาถาม เอาเลขมาส่งโลด ถามอย่างอื่นได้อยู่ สิบอกอยู่ ถามเลขก็ให้เบิ่งในนี่ล่ะ บ่ซั้นบ่เปิดเบิ่งแหม 093 093 449 8 2 2 3 8 ไล่ ปู่ขุน เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาละแคปหน้าจอเด้อ บาดนี้สิได้กลมตัวเด่นตัวเก่งเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 9 ตุลาพี่น้อง 2566 เลขวิน เลขเคียง เลขตั้งหลัก ของปู่ก็มี 01 24 7 8 9 จับคู่ 07 เป็นตัวรองพี่น้อง 71 17 แม้ว่ามัน 71 เป็นตัวเก่ง 78 เป็นตัวรอง 74 ก็เป็นตัวรอง 92 ก็เป็นตัวรอง 97 ก็เป็นตัวกลม ให้สองกลมพี่น้อง จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตัวกันพี่น้อง ขีดไว้อันหนึ่งนี่ ตัวกัน 99 สามตัวก็มี 917 197 กลับกันนี่นะพี่น้อง เอาพี่น้องเอฟซีแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ แก้มือ แก้มือ วันที่ 9 นี่ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็คือนั่นล่ะพี่น้อง เจ็ดตัว บ่ไล่แล้วเนาะ ไล่แต่เลขจับคู่ จับคู่ 07 17 กลม 78 รอง 07 รอง 97 เอ้ย 74 รอง 92 รอง 97 กลม สองกลมพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่าน ปู่ก็ให้ มีหลุดเที่ยวที่แล้ว เที่ยวทุกเที่ยวก็บ่หลุดดอกพี่น้อง หลุดก่อนๆ ไปหลุดเที่ยหนึ่ง บาดนี้เที่ยวนี้เข้ามาละติพี่น้องเนาะ ประกันอยู่พี่น้องเอ้ย ประกันเที่ยวนี้ ประกัน ฟันล้านก็คือ 17 กับ 97 เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนแคปหน้าจอไว้เด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่กะ ผู้ใดเข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้ ให้พี่น้องเอฟซี ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ให้ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคน วันจันทร์ที่ 9 ที่ถึงนี่ ให้มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนเนาะ บ่ให้เจ็บให้จนกันเด้อ ให้คุณพระรักษา ให้เทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สวัสดี